ครั้งที่ 56
เชิญค่ะ
คือผมได้ฟังท่านอาจารย์ในบรรยาย ในเรื่องการเจริญสติปัฏฐานนี้มาหลายครั้งแล้ว สำหรับผมที่อยากจะให้ถามอาจารย์นี่ก็คือว่า อย่างเวลาที่เราเห็นรูปเรา รู้แล้วครับมีสติทีนี้เราเห็นอยู่เรื่อยๆทีนี้เราจะมนสิการ ว่าอย่างไรครับหากว่าเราจะเห็นอยู่เรื่อยๆนี่ก็ มันจะเป็นแค่ภาวนาไป
การเห็นนี่มีอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าขณะใดหลงลืมสติ ก็ไม่ได้พิจารณา สภาพที่เห็นและสิ่งที่ปรากฏให้เห็น แต่ขณะใดที่มีสติมีการระลึกได้ ก็รู้ เรื่องของการเจริญสติปัฏฐานนี้อยากจะให้ใช้คำว่ารู้ เพราะเหตุว่าเป็นการเจริญปัญญา รู้ว่าสิ่งที่กำลังปรากฏเดี๋ยวนี้ ก็เป็นแต่เพียงของจริงที่ปรากฏให้รู้ได้ เฉพาะทางตาเท่านั้น การระลึกอย่างนี้เพื่ออะไร เพื่อละความถือมั่น เพื่อละการติด เพื่อละการเพลิดเพลินไป ในนิมิตในอนุพยัญชนะ และก็เพื่อที่จะให้ความรู้นั้นเจริญขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งไม่ว่าจะเห็นขณะใด เวลาที่สติระลึกรู้สิ่งที่กำลังปรากฏก็รู้ว่าลักษณะนี้ก็เป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏทางตา จุดประสงค์ของการเจริญสตินั้น เพื่อปัญญารู้ถูกต้องตามความเป็นจริงของสิ่งที่ปรากฏ และสิ่งที่มีจริงที่ปรากฏ ไม่ใช่มีแต่เฉพาะทางตา ทางหูก็มี ทางจมูกก็มี ทางลิ้นก็มี ทางกายก็มี ทางใจก็มี ที่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้ไม่ใช่สัตว์บุคคล ไม่ใช่ตัวตน แต่เป็นสภาพรู้ทางตา ถ้าหลับตาแล้วไม่เห็น ซึ่งไม่ใช่การรู้เรื่อง ไม่ใช่การคิดนึก เพราะฉะนั้นเวลาที่เห็นแล้วทราบว่าสิ่งที่เห็นเป็นอะไร ผู้เจริญสติ พิจารณาหรือว่าระลึกรู้ว่าการที่รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร ก็เป็นแต่เพียงนามธรรมอีกชนิดหนึ่ง ไม่ใช่หยุดสติหรือปัญญาให้รู้แต่เพียงเฉพาะอย่างเดียว นั่นไม่ใช่การเจริญปัญญา ทางหู เสียงก็เป็นของจริง ได้ยินก็เป็นของจริง ไม่เหมือนกับเห็นเลย ไม่ใช่การคิดนึกความสุขความทุกข์ต่างๆด้วย การได้ยินเป็นนามธรรม เกิดที่ไหนก็ดับที่นั่น แต่เพราะความรวดเร็ว เพราะความไม่รู้ เพราะการไม่เจริญสติ เพราะปัญญาไม่เจริญขึ้น ไม่พิจารณาโดยทั่ว เพราะฉะนั้นความเห็นว่าเป็นตัวตนก็ต้องมี ท่านผู้ฟังรู้ลักษณะของนามและรูปชัดเจนหรือยังคะ ไม่ใช่โดยขั้นการฟังนะคะ ไม่ใช่เข้าใจค่ะดิฉันเรียนถามว่ารู้ลักษณะ ที่ต่างกันของนามและรูปชัดเจนหรือยัง
คือเราก็คือ มหาภูตรูปเท่านั้นเอง
โดยการฟังใช่ไหมคะ
เข้าใจ
เข้าใจแต่ไม่ใช่สติปัฏฐานค่ะ ต้องแยกกันนะคะความรู้ขั้นการฟังขั้นการพิจารณาขั้นที่เกิดพร้อมกับสติระลึกรู้ลักษณะที่กำลังปรากฏไม่เหมือนกัน มีท่านผู้ใดสงสัยไหมคะ เชิญค่ะ จะให้มีกฎเกณฑ์เหรอคะ กฎเกณฑ์ไม่ได้เป็นอนัตตา ฟังแล้วก็ทราบว่าสภาพที่กำลังเห็นนี้ไม่ใช่สภาพเดียวกับนามธรรมที่คิด คิดมีจริงไหม คิดไม่ใช่เห็น ท่านผู้ฟังกล่าวว่า เวลาเห็นเวลาได้ยินได้กลิ่นรู้รสสัมผัสทั้งห้าทางเนี่ยนะคะอดคิดไม่ได้ ทุกท่านรับรองใช่ไหมคะว่าจริง จริงหรือไม่จริงคะ จริง สีมีจริง ได้ยินมีจริงเสียงมีจริง รู้กลิ่นมีจริงกลิ่นมีจริงรู้รสมีจริงรสมีจริงรู้เย็นรู้ร้อนรู้อ่อนรู้แข็งมีจริงเย็นร้อนอ่อนแข็งเคร่งตึงไหวมีจริง คิดนึกมีจริง ของจริงทั้งนั้นใครรู้ ว่าเป็นของจริงใครรู้ว่าคิดไม่ใช่เห็น คิดไม่ใช่ได้ยินคิดไม่ใช่รู้กลิ่นคิดไม่ใช่รู้สิ่งที่กำลังกระทบสัมผัสใครรู้ ผู้เจริญสติรู้ลักษณะที่ต่างกันของนามและรูปแต่ละทาง ไม่อย่างนั้นไม่ชื่อว่าเจริญปัญญาไม่ชื่อว่าเจริญสติ ถ้าเหตุว่าถ้าเจริญสติก็ต้องมีสิ่งที่สติกำลังระลึกรู้เป็นของจริงแล้วแต่ว่าสภาพนั้นเป็นรูปสติก็รู้ลักษณะนั้นปัญญาก็พิจารณา ไม่ไปปนกับนามธรรม เห็นไม่ปนกับสีได้ยินไม่ปนกับเสียงรู้กลิ่นไม่ปนกับกลิ่นทั้งหมดนามและรูปทุกชนิด เจริญปัญญาเพื่อรู้ชัดในลักษณะของนามและรูปที่กำลังปรากฏตามความเป็นจริงไม่ใช่บังคับไม่ใช่ห้ามไม่ใช่บอกให้คิดอย่างนั้นให้คิดอย่างนี้ ใครบังคับบัญชาแม้ความคิดนึกของตัวเองได้บ้าง แต่เจริญสติได้นะคะรู้ลักษณะที่ต่างกันของนามและรูปได้ ไม่ใช่บังคับไม่ใช่ให้มีแบบที่ตามไปเหมือนกันหมดนั่นไม่ใช่การเจริญสติปัฏฐานไม่ใช่การละ แต่เป็นการไม่รู้จึงได้สร้างแบบจึงได้สร้างกฎเกณฑ์ขึ้นด้วยความไม่รู้ ไม่ใช่ได้ความรู้ว่าสภาพธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตา เชิญค่ะ
ที่อาจารย์บอกว่าการเจริญสติแล้วก็บังคับไม่ให้คิดไม่ได้เนี่ยนะความจริงคิดได้ครับ คืออย่างสมมติว่า เราเป็นคน ชอบลักขโมยอย่างนี้ฮะใช่ไหมฮะเราก็มาถือศีล นะฮะ เราก็ไม่ต้องทนทุกข์ลำบาก แล้วก็จิตของเราเมื่อคิดเราก็หยุดคิดได้ คือหมายว่าเราต้องหาวิธีที่จะหยุดคิดไม่ให้กิเลสเข้ามาเนี่ยฮะผมมีความเห็นอย่างนี้ เราจะต้องเห็นใจผู้ที่ยังไม่ได้รับการอบรมฮะเพราะว่าถ้าได้รับการอบรมแล้วมีปัญญาแล้ว มีศีลมีทานศีลสมาธิปัญญาแล้ว ก็เป็นอันเชื่อแน่ว่า สมพุทธประสงค์
ไม่มีใครบอกเลยว่าไม่เห็นใจค่ะแต่ว่าไม่ใช่บังคับ ให้เหตุปัจจัยที่จะทำให้บุคคลนั้นเป็นคนดีโดยการแสดงเหตุผลที่ถูกต้องเพื่อให้เขาพิจารณาเพื่อให้เกิดหิริเพื่อให้เกิดโอตตัปปะแต่ไม่ใช่ว่าให้บังคับหรือว่าไม่ใช่ว่าบังคับได้ แต่ละคนอาจจะคิดว่าตัวท่านบังคับได้ แต่ความจริงไม่ใช่ตัวตนที่บังคับ เป็นสภาพของคุณธรรมนามธรรมที่เป็นฝ่ายดี ดีนะคะที่มีความสนใจแล้วก็ได้สอบถามแต่ไม่ทราบว่าจะหายสงสัยหรือยัง มีข้อความในพระไตรปิฎก ซึ่งก็เป็นเรื่องของ อัฏฐานะการเดินทางไกล แล้วก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ฟังได้เห็นว่าพระผู้มีพระภาคเสด็จดำเนินทางไกล เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ และโดยเฉพาะ ก่อนจะปรินิพพาน ก็ได้เสด็จดำเนินทางไกลและก็ได้ทรงแสดงธรรม ที่กล่าวถึงเรื่องนี้ ก็เพื่อที่จะให้เห็นว่าก่อนปรินิพพานนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จดำเนินทางไกล ไปสถานที่ใดบ้าง ในทีฆนิกายมหาวรรคมหาปรินิพพานสูตรมีข้อความว่า ได้ยินว่า พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏ เขตพระนครราชคฤห์แม้นั้น ทรงกระทำธรรมมีกถาอันนี้แหละเป็นอันมากแก่พวกภิกษุว่า อย่างนี้ศีลอย่างนี้สมาธิอย่างนี้ปัญญา สมาธิอันศีลอบรมแล้วย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ปัญญาอันสมาธิอบรมแล้วย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ จิตอันปัญญาอบรมแล้วย่อมหลุดพ้นจากอาสวะโดยชอบ คือกามาสวะภวาสวะ อวิชชาสวะ จะเห็นได้นะคะว่าเมื่อทรงแสดงธรรมก็แสดงธรรมเหล่านี้เป็นอันมากแก่ภิกษุ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ตามความพอพระทัยในพระนครราชคฤห์ และตรัสเรียกท่านพระอานนท์มารับสั่งว่า ดูกระอานนท์มาไปกันเถิด เราจักไปยังอัมพลัตติกา ท่านพระอานนท์ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จถึงอัมพลัตติกาแล้ว ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคเสด็จประทับณพระตำหนักหลวงในอัมพลัตติกาแม้นั้น ทรงกระทำธรรมีกถาอันนี้แหละเป็นอันมากแก่พวกภิกษุ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ตามความพอพระทัยในอัมพลัตติกา แล้วตรัสเรียกท่านพระอานนท์มารับสั่งว่าดูกระอานนท์มาไปกันเถิด เราจะไปยังบ้านนาลันทคาม ท่านพระอานนท์ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จถึงบ้านนาลันทคามแล้ว ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ในปาวาทิกะอัมพวัน ในบ้านนาลันทคามนั้น ทรงแสดงธรรมคือธรรมีกถาในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเป็นอันมาก ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ตามความพอพระทัยในบ้านนาลันทคาม และตรัสเรียกท่านพระอานนท์มารับสั่งว่าดูกระอานนท์มาไปกันเถิด เราจักไปยังปาตลิคาม ท่านพระอานนท์ทูลรับพระดำรัสของพระผู้มีพระภาคแล้ว ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ เสด็จถึงปาตลิคามแล้ว พวกอุบาสกชาวปาตลิคามไปเฝ้า กราบทูลให้ทรงรับเรือนสำหรับพัก แล้วก็จัดแจงปูลาดแต่งตั้งอาสนะตั้งหม้อน้ำไว้ตามประทีป พระผู้มีพระภาคเสด็จไปประทับพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์แล้วก็ทรงแสดงธรรมแก่อุบาสกในเรื่องของศีลวิบัติศีลสมบัติ จนสว่าง พวกอำมาตย์ผู้ใหญ่ในแคว้นมคธไปเฝ้ากราบทูลให้ทรงรับภัตตาหารพร้อมด้วยภิกษุ เสวยเสร็จแล้วทรงอนุโมทนาด้วยคาถาเหล่านี้มีความว่า บัณฑิตยชาติสำเร็จการอยู่ในประเทศใด ย่อมเชื้อเชิญท่านผู้มีศีลผู้สำรวมแล้วประพฤติพรหมจรรย์ให้บริโภคในประเทศนั้น เทวดาเหล่านั้นได้รับบูชาแล้วย่อมบูชาตอบเขา ได้รับความนับถือแล้วย่อมนับถือตอบเขาแต่นั้นย่อมอนุเคราะห์เขาเหมือนมารดาอนุเคราะห์บุตรซึ่งเกิดแต่อกฉะนั้น บุรุษผู้อันเทวดาอนุเคราะห์แล้วย่อมเห็นความเจริญทุกเมื่อ จากนั้นเสด็จไปโกติคามประทับณที่นั้น รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดอริยสัจสี่ เราและพวกเธอจึงเร่ร่อนท่องเที่ยวไปสิ้นกาลนานอย่างนี้ เพราะไม่รู้แจ้ง แทงตลอดอริยสัจสี่เป็นไฉน เพราะไม่รู้แจ้งแทงตลอดทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ เราและพวกเธอจึงเร่ร่อนท่องเที่ยวไปสิ้นกาลนานอย่างนี้ ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราได้รู้แจ้งแทงตลอดทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจทุกขนิโรธอริยสัจทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจแล้ว ปัญหาในภพเราถอนเสียแล้ว ปัญหาอันจะนำไปสู่ภพสิ้นแล้ว บัดนี้ภพใหม่ไม่มี ได้ยินว่าพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณโกติคามแม้นั้น ทรงกระทำธรรมีกถา นี่เป็นการเสด็จดำเนิน ก่อนที่จะปรินิพพานแล้วก็ได้ทรงแสดงธรรมพร่ำสอนเป็นอันมากซึ่งก็จะมีข้อความเรื่องของการเจริญสติปัฏฐาน ซึ่งได้แสดงไว้ชัดทีเดียว จากนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จไปยังนาทิกะคาม ทรงพยากรณ์คติและภพเบื้องหน้าของภิกษุที่เป็นอริยสาวกและของอุบาสกอริยสาวกในนาทิกะคามและได้ทรงกระทำธรรมีกถาในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเป็นอันมาก จากนั้นเสด็จไปยังเมืองเวสาลีประทับในอัมพปาลิวันณที่นั้นพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมารับสั่งว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุควรเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่ นี่เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับเธอ ดูกระภิกษุทั้งหลาย อย่างไรเล่าภิกษุจึงจะชื่อว่าเป็นผู้มีสติ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมอยู่ เป็นผู้มีเพียรมีสัมปชัญญะ มีสติ พึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกอย่างนี้แลภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้มีสติ ดูกระภิกษุทั้งหลาย อย่างไรเล่าภิกษุจึงจะชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยสัมปชัญญะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้กระทำความรู้ตัวในการก้าวในการถอยในการแลในการเหลียวในการคู่เข้าในการเหยียดออก ในการทรงสังฆาติบาตรและจีวรในการฉันการดื่มการเคี้ยว การลิ้มในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะย่อมทำความรู้สึกตัวในการเดินการยืนการนั่งการหลับการตื่นการพูดการนิ่งอย่างนี้แล ภิกษุจึงจะชื่อว่าเป็นผู้ประกอบด้วยสัมปชัญญะ ดูกระภิกษุทั้งหลายภิกษุควรเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับเธอ ข้อนี้ก็คงจะทำให้ท่านผู้ฟังหายสงสัย ว่ามีสติคืออย่างไร มีสติคือพิจารณากายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม มีสัมปชัญญะอย่างไร มีสัมปชัญญะคือรู้ตัวในการก้าวในการถอยในการแลในการเหลียวในการคู่เข้าในการเหยียดออกเป็นต้น เวลานี้แลอยู่หรือเปล่าคะ เหลียวหรือเปล่า คู่เข้าบ้างไหม เหยียดออกบ้างไหม เป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะไหม ในการก้าว ในการถอย ในการเหลียวในการคู่เข้าในการเหยียดออกในการทรงสังฆาติบาตรจีวรในการฉันการดื่มการเคี้ยว และพยัญชนะของการเป็นผู้มีสติกำกับไว้ว่า อย่างไรเล่าภิกษุจึงจะชื่อว่าเป็นผู้มีสติ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายอยู่ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาอยู่พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่พิจารณาเห็นธรรมะในธรรมะอยู่ ในขณะที่ก้าว มีเวทนาไหม มีจิตไหมมีรูปไหม อยู่ในหมวดใดในมหาสติปัฏฐานสี่ ทางตาอะไรปรากฏ ที่เป็นนามเป็นรูปทางหูอะไรเป็นนามเป็นรูปทางจมูกอะไรเป็นนามเป็นรูปทางลิ้นอะไรเป็นนามเป็นรูปทางกายอะไรเป็นนามเป็นรูปทางใจนามอะไรปรากฏรูปอะไรปรากฏ ไม่ใช่ว่าให้เจาะจงไปสร้างอะไรขึ้น แต่ทุกขณะที่กำลังนั่งนอนยืนเดินเคลื่อนไหวเหยียดคู้พูดนิ่งคิด เป็นผู้มีการรู้สึกตัวพิจารณา กายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมะในธรรมะ
ว่า เราเจริญวิปัสสนาเนี่ยนะคือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานกับสมถกรรมฐานมันติดกันอยู่ที่อารมณ์อันนี้ผมเข้าใจนะฮะ สมถกรรมฐานนั่นส่วนมากเราเอาบัญญัติอารมณ์ซึ่งมีกสิณ10หรือว่าอสุภะ10อะไรต่างๆทีนี้การเจริญ สติปัฏฐานเนี่ยเราเอา ปรมัตถ์มาเป็นอารมณ์รูปนาม ทีนี้เราจะดูอยู่ที่รูปนะฮะเราพิจารณาอยู่ที่รูปเนี่ย รูปนี้ก็เป็นปรมัตถ์นะฮะเป็นอารมณ์ของปรมัตถ์ คือในฐานะที่เราปัญญายังน้อยปัญญายังอ่อนอยู่เนี่ย เราจะปิดนะฮะ เราจะปิดไอ้ทวารซะ5 ทวาร คือให้เรานึกอยู่แต่ในทวารเดียวคือมโนทวาร แล้วเพื่อที่จะจับ นะฮะหรือว่าเพื่อที่จะรู้ว่าอะไรเป็นรูป อะไรเป็นนาม เนี่ยมันจะเป็นวิธีที่ถูกหรือผิดคือถ้าหากว่าเราจะเจริญสติไปหมดหมายความว่าได้ยินเสียงเกิดขึ้นก็รู้ รู้รสรู้มีกลิ่นเกิดขึ้นก็รู้อะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าสัมผัสถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรเนี่ยเราจะเที่ยวได้ตามรู้ไปหมดในฐานะที่เรายังเป็นปุถุชนแล้วก็สติยังน้อยอยู่เนี่ยถ้าหากว่าเราจะพิจารณาเพียงอย่างเดียวหมายความว่าเจริญกายานุปัสสนาก็ดูที่กาย นะฮะเอาสติไปตั้งไว้ที่กายเพียงอย่างเดียวอย่างเงี้ยหรือว่าจะเจริญเวทนาก็พิจารณาเวทนาไปอย่างเดียว
ขอประทานโทษนะคะ
อย่างเงี้ยจะได้ไหม
คือท่านผู้ฟังกล่าวว่าการที่จะพิจารณารู้นามรูปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ยาก อยากอะไรเลยจะรู้แต่เฉพาะรูปทางใจเท่านั้นจะได้ไหมใช่ไหมคะ รูปอะไรคะทางใจ
เราพิจารณาเนี่ยฮะรูปบัญญัติเนี่ย รูป28เนี่ยนะฮะ รูปบัญญัติเนี่ย คือพูดง่ายๆก็ว่าตัวเราเนี่ย นะฮะ เราพิจารณาอันนี้ที่ตัวเรานี่เราก็เรียกกันว่ากาย นะคงไม่ผิดใช่ไหมฮะ คือกายา
เวลาที่จะรู้ลักษณะของนามและรูปเนี่ยนะคะ อย่าลืมค่ะ ลักษณะ ไม่ใช่ชื่อ ไม่ใช่ความจำ แต่ต้องมีลักษณะที่กำลังปรากฏ ทางหนึ่งทางใด ถ้าจะเป็นทางตา สีสันวรรณะต่างๆกำลังปรากฏ เป็นสิ่งที่สติจะต้องระลึกรู้ว่าเป็นแต่เพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาเท่านั้น เสียงปรากฏนิดเดียว เป็นสิ่งที่ปรากฏให้รู้ได้ทางหูเท่านั้น กลิ่นปรากฏนิดเดียว เป็นสิ่งที่มีลักษณะจริงๆ ในขณะที่กลิ่นกำลังปรากฏ ไม่ต้องสร้างไม่ต้องนึกอะไรขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นถ้าปิดการไม่เจริญปัญญา รู้รูปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย จะรู้รูปอะไรทางใจ มีลักษณะอะไรที่ปรากฏเป็นรูปทางใจ
เราอาศัยรูปบัญญัติคือรูปร่างสังขารร่างกายของเราเนี่ยขณะที่เรานั่งอยู่เราก็พิจารณาว่าเป็นรูปนั่ง ไม่ใช่ตัวเรานั่ง
ขอประทานโทษนะคะ ที่พิจารณาว่าเป็นรูปนั่งพิจารณาอย่างไร
ก็พิจารณารูปที่นั่งสิฮะ พิจารณารูปนั่งนะฮะและในใจก็กำหนดรู้ว่าเนี่ยรูปนั่ง อันนี้เพื่อที่จะถอนไอ้อัตตะ
เวลานี้ที่มีความเห็นผิดเนี่ย เห็นผิดในอะไร เห็นผิดในนามรูปที่ประชุมรวมกัน เพราะว่าไม่ได้รู้ลักษณะที่ต่างกันของนามแต่ละนาม พอถึงรูปที่เราหลงผิดยึดถือว่าเป็นตัวตน เพราะยึดถือรูปที่มาประชุมรวมกัน ไม่ใช่รู้รูปแต่ละทาง